แจ้งเรื่องผ่านเพจเรื่องนี้นะครับแจ้งมาจากนายกปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาและประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานทูตนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติมาเยี่ยมชมไทยธานีแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมของเมืองพัทยาที่ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีคุณจตุพรพิสารวาเลิศผู้บริหารไทยธานีให้การต้อนรับนะครับคุณจตุพรบอกนะครับว่าไทยธานีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบวัฒนธรรมประเพณีไทยย้อนยุคเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์รักษาความเป็นไทยด้านวัฒนธรรมประเพณีหัตถศิลป์สถาปัตยกรรมการแสดงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสและมีประสบการณ์กับวิถีชีวิตความเป็นไทยในอดีตครับสำหรับไทยธานีมีสถาปัตยกรรมไทยเป็นวิหารจัตุรมุขแบบล้านนาศาลาบาทเรือนไทยภาคเหนือและภาคอีสานที่แสดงถึงความเป็นไทยในอดีตนะครับนอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวไปชิมไปกับอาหารไทยอาหารพื้นเมืองแต่ละภาคท่ามกลางบรรยากาศไทยโบราณย้อนยุคพร้อมชมการแสดงวัฒนศิลป์แบบ4ภาคที่หาชมได้ยากด้วยครับ